ประชาชนตำบลบ้านคลองจังหวัดพิษณุโลกต่างพร้อมใจเข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางเข้าถวายสักการะพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้สะท้อนความจงรักภักดีความตั้งใจร่วมแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งและความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย
ในความรู้สึกของประชาชนคนหนึ่งท่านก็คือเป็น แม่ ของเราคนหนึ่ง นะคะทีนี้ว่าเราที่เราได้ไปเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราผูกพันกับท่านเพราะว่าท่านน่ะให้อะไรกับประชาชนหลายอย่างเยอะมาก
การไปครั้งนี้เป็นการได้ไปกราบสักการะท่านเป็นครั้งสุดท้ายที่ลูกอย่างเราอ่ะคนนึงที่พึงจะพึงมีกระทำให้กับแม่หลวงของเรา
ก็รู้สึกว่าดีใจเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้ไป กราบพระบรมศพของพระองค์ท่านนะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนประชาชนนะคะ พสกนิกรของพระองค์ท่านนะคะ มีโอกาสก็อยากท่านได้ไปกราบพระบรมศพของพระองค์ท่านนะคะ
นายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลองได้กล่าวย้ำถึงความสำคัญของการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนทุกช่วงวัยพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลด้านความปลอดภัยการจัดระเบียบการเดินทางและการลงทะเบียนรายชื่ออย่างรอบคอบเพื่อให้ภารกิจครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติสูงสุด
เรา มีรถบัสสองคัน ผู้ที่จะไปกับเรา แปดสิบสาม ท่านเราไม่ห่วงเรื่องการดูแลประชาชนเพราะผมได้จัด ระบบและกระบวนการในการ เดินทางไปครั้งนี้ อยากทุกขั้นตอนให้เป็นระบบนะครับ ในกระบวนเรามี เจ้าหน้าที่ ที่จะควบคุมรถและที่สำคัญที่สุด สำหรับผู้สูงอายุ จะต้องมีโรคประจำตัวบ้าง เราได้จัดพยาบาลวิชาชีพคันละหนึ่งท่านพร้อมอสม ในการดูแล แถม เรายังจัด ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ควบคุมประชาชนไปเป็นชุดๆชุดละเจ็ดถึงเจ็ดท่านซึ่งเป็นการดูแลที่ดีที่สุดเลยในใกล้ชิดจะไม่มีการหลงและดูแลได้อย่างทั่วถึงครับสำหรับประชาชนนะครับที่จะไปสักการะ กราบถวายความอาลัยพระพันปีหลวงของเรานะครับ ขอให้ท่าน ไปด้วยความ รู้สึก เราเสียดาย ว่าเราไม่มีพระแม่ของเราแล้ว เรามีความจงรักภักดีในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการแสดงความจงรักภักดีเป็นครั้งสุดท้าย